สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปชมคาเฟ่ที่มีทุ่งนานะคะ เอาละพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นที่ไหน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Nana Field Cafe and Cabin ค่ะ แล้วเราก็จองที่พักที่นี่ไว้1คืนด้วยนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่นะคะของที่นานาฟิลนะคะ ก็จะมีอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็มีเค้กนะคะ ให้เราเลือกซื้อเลือกรับประทานได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็สั่งอาหารเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกัน โต๊ะนั่งก็จะมีทั้งโซนในห้องแอร์นะคะ เมื่อสักครู่ แล้วก็ด้านนอกนะคะ ซึ่งเป็นโซน outdoor นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะเป็นทุ่งเขาเรียกว่าอะไรทุ่งนาค่ะ แต่เสียดายมากเลยช่วงที่เรามาเนี่ย ทุ่งนาไม่ได้เขียวขจีค่ะทุกคน ทุ่งนาก็คือถูกเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยค่ะ ร้อนมากเลย แต่ถ้าน่าจะถ่ายรูปสวยนะ
แจ้งดู มีแม่น้ำมีเรือด้วยนะ
ไหน อ๋อ มีเรือด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูเนาะ
สะพาน
เดินดีๆนะ ระวังตก
สะพานยาวมาก
อ๋อ ตรงนี้เข้าไปนั่งได้นี่ ตรงนี้นะคะ
โหต้นข้าว ต้นข้าวไม่มีให้ดูแล้ว เขาเกี่ยว
ต้นข้าวแห้ง
เขาเก็บเกี่ยวกันหมดแล้ว
ใช่ เพราะว่านี้หน้าร้อนแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
ร้อนมาก
แต่ถ้า เห็นเขาถ่ายรูปไปอะเนาะตอนช่วงที่ว่าเขาปลูกข้าว ที่สวยๆเขียวเออใช่
ก็จะแบบวิวสวย
มันจะดูสวยมาก
ใช่ ร้อนจริงอะไรจริง
แดด
อ๋อ แล้วบ้านพักของเราอยู่ด้านนี้นะ นี่บ้านพักที่เราจองไว้ มาถ่ายรูป
ค่ะ
ถ้ามาหน้าหนาวนี่จะฟินมากเลยครับ
จิสู้จ้า
อันนี้ก็จะเป็นที่ให้ถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้แดดเปรี้ยงมากร้อนมากไม่มีใครมาถ่ายกับเราเลยรูปเรานี่คือแบบว่า เป็นรูปเราคนเดียวไม่ติดคนเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปที่พักนะคะที่อยู่ตรงนู้นมี3หลังบ้าน3หลังบ้านที่เราจองจะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดนอนได้ 2-4 คนนะคะแล้วก็ไออีก2หลัง2อันนี้จะนอนได้ห้องละ2คน ราคา ตอนนี้ห้องเล็กจะ 1,500 บาทนะคะ ส่วนหลังใหญ่จะเป็น 2,500 บาท ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องของเราได้เลยนะคะ ไปกัน โอเคอันนี้เป็นบ้านพักที่เราจองไว้นะคะ เข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีที่นั่งเข้ามาก็จะมีที่นั่งตรงนี้ แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น ตู้เย็น มีน้ำให้โอ้โห4 5 6มีน้ำให้6ขวดเลยนะคะ แล้วก็มีแก้ว เรามาดูตรงนี้นะคะว่าตรงนี้เป็นอะไร อู้ว้าวอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำใหญ่มากตามเข้ามาดูเลยค่ะ
อืม
ห้องน้ำโหพื้นที่ตรงนี้นี่กว้างมากเลยนะคะก็จะเป็นอ่าง ล้างมือกับชักโครก มี rain shower นะคะก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ให้ด้วยตรงนี้ถ้าเกิดมาหน้าหนาวนี้ไม่ต้องกลัวหนาวเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์สำคัญของห้องนี้ก็คือ อ่างไม่รู้เรียกว่าอ่างอะไรเอาอ่างนั่นแหละ ลงอ่าง
อ่างอาบน้ำ
<laughs> ใช่ไหมแม่
อ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำอ่างแช่ตัวนะคะ สำหรับห้องนะคะตรงนี้ก็จะมีเมนูอาหาร สามารถสั่งอาหารจากคาเฟ่ได้ซึ่งโอ้โหอาหารเยอะมากเลยเนาะแม่เนาะมีเมนูเยอะมีทั้งกับข้าว
ใช่ อร่อยด้วย
มีสปาเกตตี้อะไรต่างๆนานาใช่ใช่ใช่
เรากินมาแล้วเนาะ เรากินมามั่งแล้ว อร่อย
ก็จะมี ทีวีให้นะคะ แล้วก็ สำหรับเตียงเนาะเตียงจะสามารถนอนได้4คน ของเราอันนี้ก็ ตอนนี้เรามาเข้าพัก2คนเนาะเขาก็เลยจะเตรียม ผ้าขนหนูให้2ชุดอุ้ยมีอันนี้ด้วย bubble bath นะคะอันนี้ก็คือเอาไว้เป็นตีฟองในอ่างเดี๋ยวเราไปลองใช้กันเนาะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดมี มา4คนก็คือจะสามารถนอนเตียงล่างอะค่ะได้3คนแล้วก็เตียงบนเนี่ยก็สามารถนอนได้ แล้วก็นี่นะคะแบบรู้สึกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ในการมาพักผ่อน มันก็คือ เปิดยังไงล่ะ อ๋อ
ตัวนี้นะ
มันลงล็อกก่อนอยู่
อ๋อใส่กรไว้
นี่นะคะ
โอ้โห
มันคือวิว
สวยมากมากเลยโอ้โห
มันคือห้องพักที่เป็นวิวภูเขา ก็คือจะมีโซฟาให้นั่ง
อืม
แล้วก็
ธรรมชาติมากนะคะ
ตรงข้างล่างอันนั้นก็คือเดี๋ยวเราสั่งชุดหมูกระทะเอาไว้เนาะ ก็เดี๋ยวจะมีการ
อ๋อ
กินหมูกระทะกันในตอนเย็น หมูกระทะของเรามาเสิร์ฟแล้วนะคะ อยู่นู่น ไปดูกัน อันนี้เสียงอะไรแม่จักจั่นเหรอ
เสียงเขียดร้อง
เอาเหรอ เขียดเหรอ
แล้วก็แมลงอะไรนั่นแหละ เสียงเขียด
โอเค อันนี้เป็นหมูกระทะที่เราสั่งจากที่ร้านเนาะ 219 บาท เราสั่งมา2ชุด ก็คือจะเป็นชุดมีหมูกับมีผัก 1ชุด และอีกชุดหนึ่งก็เฉพาะเนื้อสัตว์อย่างเดียว เป็นเนื้อหมูอย่างเดียวนะคะ บรรยากาศก็จะมียุงเล็กน้อย มีเลยแหละ ไม่ใช่เล็กน้อย แล้วก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะทุกคนมาดูกัน ลมพัดเย็นมากเลยตอนเช้า แล้วก็จะมีนกบินไปบินมาเวียนวน โอ้ยเสียงยังไม่ตื่นเลยอะ อาหารเช้าของเรามาแล้วนะคะ นี่ โอ้ยน่ากินมากเลย อันนี้ไม่แน่ใจอะไร น่าจะเป็นขนมใส่ไส้นะ ก็อันนี้ก็คือ ปริง อุ้ยไข่กระทะ โอ้ น่ากินมาก ไหนข้างในเป็นอะไรเปิดดูซิ อุ้ย ขนมกล้วย โอ้ น่ากินมาก
ข้าวเหนียวสังขยา
เฮ้ย ข้าวเหนียวสังขยาเฮ้ยไม่เหมือนกันเลยอ่ะแล้วอันนี้อะไรอ่ะแม่เปิดให้หน่อย จึบ
อะไรเอ่ย
จึง จึงจึงจึง
กล้วยเหมือนกัน
ขนมกล้วยอ๋อ
กล้วยสอง
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน บรรยากาศท้องทุ่งนาแสนสวยของคาเฟ่นานาฟิลนะคะ and cabin ก็สวยมากเลยเนาะ แล้วก็บรรยากาศยามเช้าก็ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ หรือจังหวัดใกล้เคียงก็แนะนำให้มาพักกายพักใจที่นี่นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย